ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ที่เราได้มาเยี่ยมชมนะ โรงงานของ YSS นะครับนี่ก็เป็นที่บริการนะครับ อันนี้ก็มีแผนกรถยนต์ด้วยนะก็พาเข้าไปชมโชว์รูมแล้วกันนะครับ โชว์รูมนี่กว้างนะทำดีจัดสินค้าดีมากนะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ พาเดินดูรอบๆแล้วกัน โช้คลมนะ เซอร์ลอนนะ ฮาร์เลย์ หามิโลเลย จิโอโน่ มีแอร์ด้วย GK Series ฮาร์เลย์ ออฟโรด ชุดคาทิกนะฮะ YSS Compression 25 คลิก rebound 25 คลิกโหปรับกันฉ่ำเลยนะฮะ นี่ของ CBR 1000นี่เป็นโช้คหน้านะฮะของ Harley นะฮะ Touring 2014 ขึ้นมา โช้คหลังนะ Street Glide 14 ขึ้นมา เป็นโช้คลมนะฮะ โช้คลมของ Giorno อันนี้ของคลิก ติดยาก ตระกูล GTX นะฮะที่ติดให้ลูกค้าไปเนี่ย งานนี้ดูพรีเมียมนะโอ้ก็บอกแก๊สชี้ลง ก็มีลูกบิดปรับนะฮะก็จะสวยขึ้นนะครับ แบบ rebound compression ฝั่งนู้นก็จะเป็นแผนกรถยนต์นะฮะ นี่ของ X-Max นะ X-Max มี ฟังก์ชันใหม่ ปรับแบบ High Low เลยนะ2ลูกบิดนะ โช้คคู่นะ X-Max นี่ก็แผนกรถยนต์นะโช้คก็ ดูดีนะครับ Z Series พร้อมสปริงเลยนะฮะ มีซับแทงด้วยนะ อันนี้ก็เป็นงานโชว์นะฮะงานโชว์ ก็จะแยกเป็น แบรนด์เลยนะฮะอันนี้ของ Harley Triumph Ducati BM Benelli Royal Enfield นะ Suzuki Kawa Yamaha Honda โอ้ครบเลยนะครับ พาเดินดูแล้วกันนะ ก็จะมี เป็น ฟอง upgrade kit นะก็จะเป็นสปริง แล้วก็มี PD valve ฝา top cap นะ มันมีตั้งแต่กันสะบัดเลยนะฮะ แล้วก็โช้ค Sportster นะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดคาทิกนะฮะ ชุดคาทิก Sportster 1250 อันนี้ก็จะเป็น Triumph นะฮะ Triumph Bubble นี่ก็เป็นโช้คหลัง โช้คหลังของอะไร Black Edition Scrambler 900 Bonneville ที่120นะฮะ นี่ Ducati นะฮะ Multistrada นะ ปี15หรือปี17นี่ก็เป็นโช้คนะ Monster 821 อันนี้ของอะไร นี่ของ Multi ตัวเก่านะ DS 1000นะ นี่ BMW นะฮะ F800 ชุดสปริงอัปเกรดด้วยนะฮะ นี่ F800 GS S1000 ก็มานะฮะ อันนี้ Benelli นะ Royal Enfield ก็มานะ อันนี้อะไรเอ่ย Inspector นะ650นะ อันนี้โช้คคู่นะฮะ Suzuki V-Strom ในตัวใหม่นะ DL 650 V V-Strom นะ คาวานะคาวาก็มานะ ชุดสปริงอัปเกรดคิดนะ อันนี้ KLX นะ 140 ตัวเล็กนะ ตัวเล็กเนี่ยเข้าป่าเนี่ยรอดนะ ตัวใหญ่เข้าป่าเนี่ยยกเหนื่อย ล้มอยู่แล้วนะ นี่ ZX10 นะฮะ YZF R6 นะโช้คหลัง ยามาฮ่านะ นี่ YZF นะ R6 R1 Honda CRF 1000 ก็มีครบนะฮะทุกความต้องการ สนใจอันไหนก็สั่งซื้อกับผมได้นะ มีบริการติดตั้งนะครับ อันนี้เป็น Universal ของ Harley นะฮะ Upside Down นี่ชุดกันสะบัดนะ